นะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวกับช่างโมทนะครับช่างโมทจะเอาบรรยากาศสวยๆของจังหวัดเชียงรายมาฝากนะครับ ก็มาส่งลูกชายที่หอนะครับม.แม่ฟ้าหลวงนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ คือเป็น มหาลัย ที่สวยอันดับต้นๆของประเทศนะครับ ก็ช่างโมทก็ได้มีโอกาสมานะครับ มาดูว่าจะสวยจริงอย่างที่ว่าไหมครับ ก็พาลูกชายขนของขึ้นนะครับ ก็ดูที่หอลำดวน4นะครับ ก็พักอยู่ลูกชายก็สอบติดก็ถือว่าเป็นบุญของครอบครัวแล้วนะครับ ก็ที่ พอมาถึงหอลำดวนก็มีพี่ๆเขาเรียกอะไรนะพี่รหัสเนาะมาต้อนรับอย่างดีโอ้โหบริการดีมากเลยครับ แนะนำตรงโน้นตรงนี้นะครับหิ้วก็ช่วยอีกต่างหากโอ้โหบริการดีมากๆเลยครับ ก็ ทีแรกก็ผมก็ทางเข้ามามีแต่ป่าแต่ดงนะครับโอ้คิดว่าลูกชายคงลำบากแน่ๆเลยทีนี้พอเข้ามาข้างในโอ้โหบริการดีแล้วก็วิวทัศน์สวยมามากเลยนะครับ ก็เจริญนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ก็ถ้าเข้ามาในรั้วมหาลัยแล้วนะครับ ก็ มัน ยังไงอะ ทีแรกผมก็คิดว่า เข้าโรงเรียนไหนหรือมหาลัยอะไรก็เหมือนกันนะครับ แต่ก็การเรียนการสอนก็เหมือนกันนะครับ แต่ที่สำคัญคือการ สอบคัดเลือกนะครับ สอบคัดเลือกเข้ามา ถ้าใครที่สอบติดก็ถือว่ามีความพยายามสูงหรือเอา คนที่เข้ามาได้คือมีความพยายามนะครับ ก็มีความรับผิดชอบ จะมีผลพวงกับลูกของเราด้วยนะครับ หรือบุตรหลานของเราที่ได้มาเรียนนะครับ ก็ใน หมายถึงว่าเรามี เพื่อนๆนะครับ ก็เป็นนิสัยดีแล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับ ก็ลูกของเราหรือบุตรหลานของเราก็จะได้พบกับเพื่อนที่มีคุณภาพนะครับ ก็แตกต่างกันตรงนี้นะครับ ว่ามหาลัยไหนก็เหมือนกัน แต่การเรียนการสอนก็เหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้ยินว่า มหาลัยนี้ก็เรียนกันเป็นภาษานะครับ เรียนภาษาอังกฤษด้วยภาษาแต่ละ วิชาแต่ละคณะนะครับ ก็แตกต่างกันไป ก็ผมก็ภูมิใจนะครับที่ได้ลูกมาเรียนอยู่มหาลัยนี้นะครับแม่ฟ้าหลวงนะครับ ก็ขอฝาก ขอบคุณขอฝากอาจารย์ ช่วยดูแลและสั่งสอนนะครับ ขอบคุณมากเป็นอย่างสูง พอถึงหอพักแล้วนะครับ ก็ต้องมารายงานตัวหรือมาเข้าห้องนะครับ ก็เขียน
ไปนานแล้วไปนานแล้วเดี๋ยวก็มาแล้ว
รายงานแล้วก็เข้าห้องนะครับ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่นะครับนี่ แม่ของน้องนะครับน้ำตาซึมเลยนะครับ ก็ไม่เคยห่างกันตั้ง18 ปีนะครับ อยู่ด้วยกัน ก็อยู่ด้วยกันนะครับ ไม่เคยห่างไปไหนนะครับ ไม่เคยห่างไปไหน ทีนี้ก็ใจหายนะครับนี่แม่บ้านก็เก็บเสื้อผ้าให้ แล้วก็แขวนให้บอกว่าจะให้ ถ้าทางหอพักหรือทางมหาลัยให้ แม่มีที่พักก็คงจะไม่กลับด้วย <laughs> แม่ของน้องนะครับ ยังห่วงอยู่นะครับ อายุน้องก็18 ปีนะครับ ยังห่วงอยู่นะครับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับ พี่ชายพี่สาวนะครับ ก็ให้กำลังมาให้กำลังใจน้องชายนะครับ ก็สู้ๆไป ก็อีก4 ปีคงไม่นานนะครับ นี่ก็อยู่ นี่ครับเตียง ห้องรวมนะครับ ห้องเขาเรียกห้องรูเมทนะครับ ก็ใครๆ ก็อยู่กันไปนะครับ ก็พอดีจัดของอะไรเสร็จแล้วครับ ก็สั่งลากันนะครับ แม่น้องก็น้ำตาซึมนะครับกอดหอมกันนะครับ
เอากอดพี่บอลนี่กอดพี่บอล
กับพี่ชาย นี่ครับ ก็ไม่เคยห่างกันนะครับ ไม่เคยห่างกันครอบครัวนี้ไม่เคยห่างกันนะครับ ก็พี่ชายแกก็จบแล้วก็ไปทำงานกรุงเทพ ส่วนพี่สาวก็เรียนอยู่กรุงเทพนะครับ ก็เรียนกำลังเรียนอยู่นะครับ ปี 3นะครับ และอีกคนเล็กนะครับก็
ลูกค้าแม่ไปได้เดี๋ยวแม่สันพ่อมาเนี่ย
ต่อไปก็อยู่กันกับสอง ตายายนะครับ ที่นี่อยู่บ้านนะครับ ก็ลูกๆก็ไปเรียนกันหมดไปทำงานกันหมดนะครับ ก็คงจะเหงานะครับ คงจะเหงา ก็ต้องทำใจนะครับเผื่อ อนาคตของลูกนะครับ ถ้าจะให้อยู่บ้านด้วยกันก็อนาคตของ ก็ไม่มีนะครับ จะทำไร่ทำนาก็ รู้รุ่นใหม่สมัยใหม่แล้วทำไร่ทำนาไม่เป็นแล้วนะครับ ก็เดินออกมาแม่บ้าน <laughs> ก็น้ำตาไหลเลยนะครับ น้ำตาไหลนะครับ ก็น่าสงสารอยู่นะครับ แกไม่เคยห่างกับลูกแกนะครับ
แล้วก็เลยต้องแยกไงไม่คือไงตอนแรกแยก
<laughs> อยู่ด้วยกัน 18 ปีนะครับ อยู่ด้วยกัน 18 ปี
เพราะรถคันนิดเดียวเองห้องหนูคันเป็นรถรางยาวๆเลย
<laughs> พอแกก็จะหายก็กลับบ้าน แกก็น้ำตาไหลตลอดทางเลยนะครับ
รถไฟฟ้าแบบส่ง
ถ้าส่งรถไอ้มาก็ต้องรถ
ก็ ประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็
ไอ้ไปรษณีย์นะฮะ
ขอจบลงแค่นี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่กดติดตามก็ลงไว้เป็นที่ระลึกว่าวันหนึ่งเราได้มาเที่ยวเชียงรายหรือมา
ของเราเป็นราคาสูงสุดเพราะว่ารถเล็ก แต่ระยะทางกับการซื้อมันแพงกว่าระยะทาง
เรียนอยู่ตรงนี้
ส่งลูกเรียน
มันต้องแลกกันไงพี่บอล
มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ
ถ้าเรียนกรุงเทพจะได้ connection
ก็ถือว่าเป็น
จะได้ connection จะได้แบบความสะดวกสบาย
ลงคลิปไว้เป็นที่ ระลึกเป็นเวลาเราอยากมาดูเราก็มาดูนะครับ
จะได้สงบสงบ แล้วก็วิวที่สวย
ครับผมก็สวัสดีครับ